คลิปคาดการณ์นะครับว่าวันที่ ยี่สิบสาม นี้ตัวละครอะไรจะเข้า เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะครับว่าก่อนที่จะเริ่มคลิปเนี่ยผมอยากให้เข้าใจถึงจุดหนึ่งก่อนนั่นเองนะ อย่างแรกเลยนะครับเมื่อย้อนไปตอนต้นปีเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยไอตอนที่มีแม่ใหญ่มีโซโลและมีไคโดมา ตอนนั้นสถานการณ์เป็นยังไงนะครับ ก็คือเป็นอย่างนี้ฮะในส่วนของแม่ใหญ่เนี่ยสุ่มเลยนะครับเหมือนเหมือนกับรอบเนี้ย หนึ่งพันแปดร้อย เพชรจากการันตีนะครับในส่วนของไคโดเป็นตัวที่สองเนี่ยเรียกง่ายๆว่ามันมาเป็นตู้บัตรดำนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของโซโลคือตัวสุดท้ายอันนี้คือสามารถเติมบัตรได้สำหรับใครที่มีเพชรไม่พอเนี่ยภายในหนึ่งเดือนเนี่ยคุณจะเก็บได้อยู่แล้วครับห้าร้อยเพชรในส่วนที่เหลือก็คือไปเติมนั่นเองนะครับอยู่ใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บ้างหรือ หนึ่งพันหกร้อย ประมาณนี้แหละสักห้าใบนะครับสี่ใบหรือห้าใบนี้แหละแล้วก็ อีกห้าร้อยเพชรนะครับคุณก็จะการันตีโซโลดังนั้นผมเลยต้องการจะบอกสำหรับคลิปนี้คือใช่ครับแม้ว่าจะเป็นคลิปคาดการณ์แต่ปัญหาคือคาดการณ์เนี่ยคือเราคาดแค่ว่าตัวอะไรจะเข้า แต่ที่แน่ๆเนี่ยมันมีแน่ๆแล้ว และเป็นยังไงต่อนะครับตอนแรกครับวันที่ยี่สิบสองเลยเอาเดี๋ยวผมจะแบบฉายภาพเป็นแบบครบๆไปเลยนะถ้าตัวละครผิดพลาดอันนี้ขอโทษด้วยส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดว่าตัวละครอื่นจะมาคอมเมนต์กันที่ข้างล่างได้แบบ เล่นๆนะครับเพื่อเป็นคลิปคาดการณ์เฉยๆแต่ส่วนตัวเนี่ยผมอยากเรียงไทม์ไลน์แบบนี้เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าคุณจะได้ใช้เพชรแบบประหยัดที่สุดได้หลายเด้งมากที่สุดนั่นเองนะครับหนึ่งเลยวันที่ยี่สิบสองเนี้ยจะมีการไลฟ์ซึ่งแน่นอนครับวันที่ยี่สิบเอ็ดจะมีการเหมือนแจกกิจกรรมนะครับมีแจกสามสิบเพชรแล้วก็มีแจกของนู่นนี่นั่นตามหน้าปกที่ขึ้นอยู่เลยนะตอนนี้ อันนี้คือวันที่ยี่สิบเอ็ดเกมจะแจกนะครับวันที่ยี่สิบสองมีการไลฟ์พร้อมกับบอกถึงตัวละครที่จะเข้าด้วยนั่นเองในวันที่ยี่สิบสามตอนเที่ยง คือต้องคุยก่อนครับว่า อี เอ็กซ์ ใหม่จะมีทุกๆครั้งที่ตัวเกมไลฟ์ และตอนนี้เข้าสู่ช่วง สี่จุดห้า ปีตั้งแต่แม่ใหญ่มาแล้วน่าจะสิบวันได้แล้วไหมประมาณนี้เนาะ ก็เอาง่ายๆว่าตอนนี้อยู่ในช่วง สี่จุดห้า ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเป็นดังนี้นะตัวแรกที่ผมคาดว่าจะมาคือซันจิสีน้ำเงินอันนี้คาดว่ามาแน่ๆนะครับ มาวันที่ยี่สิบสามตอนเที่ยงใช่ป่ะแล้วหลังจากนั้นผมอยากให้คุณไปดูที่ตู้ณปัจจุบันตอนนี้เลยแม่ใหญ่นะครับอ่าโฮดี้เนปจูน หรือว่าเป็นตู้ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทั้งหมดจะไปจบในวันที่ยี่สิบห้า ทั้งหมดจบวันที่ยี่สิบห้าย้ำดีๆนะแต่ซันจิเข้าวันที่ยี่สิบสาม และแน่นอนครับทุกทุกคนน่าจะสุ่มแบบ ไม่ <laughs> คือสุ่มแน่ๆอันเนี้ยผมเข้าใจเรื่องสุ่มผมไม่ได้ติดอะไรเว้ยแต่ประเด็นคือคุณแน่ใจแล้วนะที่คุณจะสุ่มวันที่ยี่สิบสามเพราะ วันที่ยี่สิบห้าส่วนตัวผมคิดเองนะ ตัวเกมบอกว่าจะ rerun ฟิล์มเลส เกมบอกแล้วว่าจะ rerun และตัวเกมได้บอกในตอนที่ยามาโตะมา อี เอ็กซ์ บอกในตอนนั้นว่าแชงเอ่อว่าฟิล์มเลส rerun เนี่ยงั้นหมายความว่าแชง มีโอกาสสูงที่จะมา แชงหรือเซตโตอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องนี้ผมไม่ขอการันตีนะแต่ฟิล์มเลสคิดว่าเป็นแชงเนาะ พอแชงมาเนี่ยผมเลยมองว่ามันน่าจะมาแทนตู้โฮดี้กับเนสจูนนะตอนนี้เข้าใจความหมายผมก่อนนะยี่สิบสามซันจิมาสมมุติถ้าคุณไม่สุ่มเพชรตรงนั้นน่ะคุณดองรอไว้เลยยกเว้นแต่ว่าคุณมีแชงเขียวอยู่แล้ว คุณสุ่มวันที่ยี่สิบสามเลยก็ไม่ผิด แต่ผมอยากให้รอถึงวันที่ยี่สิบห้าก่อนนะครับเพราะว่าวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยเรามีลุ้นอยู่สามต่อนะครับต่อแรกหลังจากที่ตู้เนปจูนตู้แม่ใหญ่ตู้ใหม่ที่เพิ่งมาเนี่ยหมดไปแล้วนะ ตัวละครแรกที่จะมาครับแชงเขียวมาเป็นตู้บัตรดำนะครับสองครับ เซตโตฟิล์มเลสเอ้ยเซตโตเฉยๆพูดผิดครับเพราะว่ามันเป็น the movie เหมือนกันเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมาก็ได้นะครับ ตัวที่สามนะครับก็คือในส่วนของแฟรงกี้กับชัปเปอร์ครับตัวที่ยังไม่ได้มีในกลุ่มบอกฟางเลยไม่มีเลยนะร่างใหม่ ชัปเปอร์กับแฟรงกี้ยังไม่มีนะ ชัดเจนก่อนนะไม่มีนะและอาจจะเป็นตัวที่เก่งด้วยก็ได้เพราะกลุ่มบอกฟางมาหลังๆแม่งเก่งทุกตัวเลยโดยเฉพาะบุ๊กกับนามิ เอาให้เคลียร์นะเอาเอาให้เคลียร์ถึงจุดนี้ก่อนนะ ผมเลยอยากทำคลิปนี้ขึ้นมาบอกครับว่าเออวันที่ยี่สิบสามมาเนี่ยอย่าเพิ่งเร่งรีบร้อนสุ่มกันมากนักเพราะว่าก่อนผมจะทำคลิปก็น่าจะเป็นเวลาประมาณนี้แหละเย็นๆลงอย่างเงี้ยผมเลยกลัวว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสุ่มกันไปก่อนแล้วผมกลัวว่าจะเสียผลประโยชน์เพราะไหนๆก็สุ่มทั้งทีเอาไหลเด้งดีกว่าส่วนถ้าบางคนอยากจะได้เอ้ยจะเอาบัตรดำตู้เนี้ยก็จะเอาโฮดี้เอองั้นงั้นงั้นสุ่มเลยครับ คือถ้ายี่สิบสามมาซันจินะสุ่มไปเลยเอาโฮดี้ก็ได้ไม่ใช่ปัญหาถ้าคุณอยากได้นะส่วนตัวผมก็อยากได้ แต่เป็นผมผมจะรอก่อนสมมุติถ้าแชงเขียวมาและ ไอ ดี ของคุณยังไม่มีแบบผมเนี่ย อันเนี้ยผมเลยตัดสินใจเป็นประมาณนี้ผมเรียงไทม์ไลน์นะซันจิมายี่สิบสาม ยี่สิบห้าแชงเขียวมาและผมจะสุ่มตอนวันที่ยี่สิบห้าสมมุติว่าซันจิการันตีอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เพชรย้ำนะการันตี สองพันห้าร้อย เพชรหมายความว่า ถ้าผมสุ่มแบบจนเกลือเลยอ่ะ สองพันห้าร้อย จริงๆอ่ะ ผมก็จะได้แชงเขียวไปด้วย ชัดเจนไหม สุ่มทีเดียว สองพันห้าร้อย เพชรอ่ะตัวซันจิอ่ะแต่มันได้แชงไปด้วย เคลียร์นะยกเว้นสมมุตินะครับมันการันตี สองพันห้าร้อย ก็จริงแต่ว่าผมดันไปแบบโหห้าร้อยออกแล้วสมมุติว่าดวงดีเนาะ มันขาดอีก สองพัน เนี่ยก็เก็บไว้ยังไม่ต้องสุ่มชัดเจนนะไม่ต้องสุ่มครับรอรอเลยรอรอรอ คำตอบคือรออะไรรอในตอนที่ตู้ของซันจิจะออกเพราะซันจิมาก่อนแชงหมายความว่าซันจิต้องออกก่อน ใกล้ๆวันที่แชงตู้จะหมดอ่ะไอ้ตู้บัตรดำจะหมดอ่ะ มันจะเป็นช่วงที่ อี เอ็กซ์ อีกตัวหนึ่งปรากฏตัวซึ่งทุกๆคนน่าจะการันตีแล้วว่า ลูฟี่นิกะเนื่องจากว่าตัวเกมแม่งออกมาเป็นหน้าลูฟี่ลูฟี่ลูฟี่ไหนจะตอนไลฟ์ก็เป็นฟี่นิกะนิกะนิกะหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีโอกาสสูงมากๆแล้วก็ตามเมะเนี่ยจากนี้อีกประมาณสามตอนหรือ เผื่อเหลือเผื่อขาดก็คือแบบงดสักหนึ่งตอนก็ได้งดสักหนึ่งตอนนะครับโดยคร่าวๆให้ตายยังไงฟี่นิกะก็ต้องมาวันที่ประมาณ ยี่สิบ ถึงยี่ อ่าถึงสิ้นเดือนหน้าในในสิ้นเดือนแปดเนี่ยในเมษแม่งปรากฏตัวแน่เพราะหลังจากนี้อีก สองสาม ตัวฟี่นิกะมึงมันคือมันจะตื่นแล้วไงพลังมันจะตื่นแล้ว คือให้ตายก็ไม่เกินวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ในเดือนที่แปด และมันเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ซันจิจะหมดตู้พอดีใช่ไหมครับคือทุกอย่างแม่งแบบเป๊ะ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 เลยอะชัดชัดเจนป่ะเออพอซันจิหายออกไปฟี่นิกะมาแต่ตู้แชงฟิล์มเลสยังเหลือนะครับพอนิกะมาสมมุติถ้าผมดวงดีที่ซันจิห้าร้อยเพชรออกอีก สองพัน เพชรที่เหลือเนี่ยผมก็ไปสุ่มตอนแชงทีเดียวเลยเพื่อมีคนถามอ่ะแล้วทำไมถึงไม่สุ่มตู้แชงไปเลยผมแค่สมมตินะถ้าสุ่มตู้แชงมันอาจมันอาจจะแบบ สามพัน เพชรอะไรเงี้ยสมมตินะสมมติคิดว่า สามพัน เพชรน่าจะการันตีบัตรดำอย่างน้อยก็เผื่อเหลือเผื่อขาดอีกเล็กน้อยนะครับซึ่งในเดือนที่มี อี เอ็กซ์ เนี่ยปกติตัวเกมจะแจกอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน เพชร เป็นไปได้สูงมากที่มันจะได้อยู่ที่ประมาณนี้นะครับและนี้ทำไมผมยกตัวอย่าง สองพันห้าร้อย เพชรเพราะว่าผมมองว่าอย่าง ไคโดก็ตามหรือว่าโซโลส่วนใหญ่มันจะอยู่ประมาณเนี้ย สองพัน ถึง สามพัน นะเฉลี่ยประมาณเนี้ยแต่วงเล็บว่าถ้าฟี่นิกะมาบอกกันตรงๆนะคงไม่มีการันตีนะครับเอาไว้ใช้กันตรงนี้ก่อนนะถ้ามาจริงๆเพราะขณะไอฟี่ร่างที่แล้วแม่งยังไม่การันตีเลยยกเว้นแต่ว่าตัวเกมมันจะเอาเงิน วงเล็บถ้ามันเอาเงินมันต้องการันตีด้วยบัตรแดงแต่ที่กลัวที่สุดคือ อย่างตัวแชงเนี่ยบัตรแดงห้าใบโซโลห้าใบที่กลัวที่สุดคือลูฟี่แม่งสิบใบ อันเนี้ยที่น่ากลัวที่สุดก็มึงอยากได้กันใช่ไหมอ่ะงั้นกูไม่มีการันตีออกออกไปเอาการันตีนี่แหละแต่เติมอีกเท่านึงแล้วกันหรือเบ็ดเสร็จเอาง่ายๆว่าคนละไม่เกินประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้าคุณจะการันตีฟี่นิกะอันนี้ผมเฉลี่ยไปเลยนะมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับว่าสำหรับตัวคาดการณ์แล้วมาวันไหนคือผมบอกวันที่เป๊ะๆเลยนะเนี่ยตอนนี้ผมบอกให้ถึงอนาคตอีกหนึ่งเดือนหลังจากนี้เลยอะ ที่เหลือคุณก็ลองชั่งใจตัดสินใจดูแล้วกันว่าสำหรับคลิปนี้ที่ผมทำขึ้นมาผมบอกแล้วนะตัวละครสมมุติถ้าซันจิไม่มาอาจจะเป็นฟี่เอ้ยอาจจะเป็นเอ่อรอคิด ก็ได้นะครับรอบุกไอ้รอพลังตื่นกับคิดพลังตื่นอ่ะซึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับคือมันมีอยู่สี่ตัวเนี้ยซันจิลูฟี่ รอตื่นคิดตื่นมีแค่นี้ส่วนบัตรดำอ่ะก็ไปลุ้นกันแชงแชงไหมหรือว่าจะเป็นช้อปปี้แฟงเอ่อชอปเปอร์แฟงกี้ เออนั่นแหละคือคือคือมันก็ต้องไปไอ้นี่กันอีกทีนึงแต่ว่ามันมันจะมาคร่าวๆประมาณนี้แหละมันมันไม่น่าเกินจากลูปเนี้ย ครับก็เป็นดังนี้แล้วกันน้องสำหรับคลิปนี้ส่วนถ้าวันที่ยี่สิบสามมันมาแล้วเนี่ยผมอาจจะทำคลิปช้าอย่างที่บอกก็เลยอยากทำคลิปเนี้ยบอกไปก่อนเลยเผื่อที่ว่าใครมาฟังผ่านหูนิดนึงแล้วก็แบบเอ้ย อะไรเงี้ยงงว่าเอ๊ะแอดโจบอกไว้เออเดี๋ยวรอก่อนจริงๆอะอยากอยากให้รอครับผม ทำคลิปบอกอยู่แล้วเดี๋ยวคือผมมาทำบอกแน่ๆแต่ผมทำเย็นไงแต่ตู้มันมาเที่ยงผมกลัวว่าคุณจะสุ่มไปก่อนอะไอ้ห้าหกชั่วโมงที่ผมยังไม่ได้ทำอะกลัวว่าจะเสียผลประโยชน์นะครับไหนๆสุ่มทั้งทีเอาให้ได้เยอะๆส่วนถ้าใครงงว่าเอาแล้วสุ่มทีนึงได้เยอะมันเป็นยังไง คำแนะนำนะครับคุณไปดูตอนต้นปีตอนที่ผมเป็นตู้ อาสุ่มไคโดกับโซโลอะครับพร้อมกันทีเดียวคือวันเดียวผมได้ทั้งคู่เลยอะเพราะผมคำนวณมาแล้วว่าเออกูสุ่มวันนี้กูได้คู่แน่ๆไปดูคลิปนั้นได้เลยว่าทีเดียวหลายเด้งอ่ะเป็นยังไงคุ้มยังไงคำแนะนำคืออยากให้ไปดูก่อนเผื่อบางคนมองภาพไม่ออกไงเช่นแบบคุณมี สามพัน เพชรแทนที่จะเอาแค่ อี เอ็กซ์ ตัวเดียวอ่ะแต่ผมเล่นคือได้สอง สองตัวเลยซึ่งมูลค่า ไอ ดี ของคุณอ่ะมันก็จะดีขึ้นและมี อี เอ็กซ์ หลายตัวยังไง ไอ ดี ของคุณก็ดีกว่ามีตัวน้อยๆอยู่แล้วนั่นเองนะครับอ่ะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วกัน